โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาซื้อของกินกัน วันนี้อุ่มไม่ได้จ่ายเองแต่เรามีคนจ่ายให้ค่ะ วันนี้ซื้ออะไรคะ พูดดิ
ซื้อโรตีแต่ว่าหมดแล้ว ขายดี เมื่อวานมาก็ไม่ได้กิน
วันนี้มาก็ไม่ได้กินเขาโกหกเขาขายข้าวเหนียวโกหกอุ่นเพราะว่าเขาบอกว่ากูไม่ขายให้อีเด็กนี่ตอนนี้หมด
วันนี้มาก็ไม่ได้กิน เมื่อวานติดสิบหกคิววันนี้ไม่ติดสักคิวแต่ว่าหมดแล้ว
แล้วนี่ แล้วนี่ซื้ออะไรอยู่
อันนี้ซื้อ หวาน
มันชื่ออะไรชื่อ
ไม่รู้
ปงกี้
เอ้ย แต่กินมาสองวันแล้ว
ไม่ใช่ค่ะโบเกียะ
ปุ้งกี่
โบเกียะบูกึม อันนี้ซื้ออะไร
ปุ้งกี่
ซื้ออะไรอยู่ร้านนี้
เคฟเคฟ
เคฟค่ะเกรฟ อะ
ซื้อ The Mask Singer
The Masked Singer The Masked Singer ตายแล
ไข่หนึ่ง้ใบสองบาทห้าสิบ
ว เฮ้ยวิวตรงนี้สวยว่ะหวน ไม่ต้องเสียใจหรอก เรื่องราวที่ผ่านมาโรตีเขาแค่ไม่อยากขายให้อุ่นแค่นั้นแหละ
ไม่ได้กินโรตีมาสองวันเท่าไหร่อะครับ
คุณจะถามเขาทำไมมันมีราคาอยู่คุณก็บวกเองดิ
ไม่เห็นโว้ย
<laughs> เลยรวยรวยวันนี้รวยซื้อหลายอย่าง ไปยัง ไม่ โอเคเราจะกลับไปกินกันนะคะแถวนี้เป็นย่าน ที่มันเป็นโซนของกินอยู่หน้าบ้านแล้วก็ของกินเยอะมาก เราสามารถกินเครปแล้วก็มีร้านซูชิที่อร่อยสุดๆมีข้าวมันไก่ มี หมี่ เออมีหอยทอด มีเคอรี่เอ้ยเดี๋ยวเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวมี บะหมี่ลูกชิ้นทอดนะแต่วันนี้เรา ซื้อแค่สองอย่างนะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วอันนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย